สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะแต่ผมก็จะมาสอนวิธีการเซฟภาพของเราเนี่ยจากไทม์ไลน์ของเราเนี่ยเราจะเซฟออกมาเป็นภาพนิ่งครับหรือเราอาจจะเรียกว่า Export เป็นภาพนิ่งออกมาเป็นภาพนิ่งภาพเดียวนะครับเพื่อที่เราอาจจะเอาภาพนั้นนะไปทำเป็นปกคลิป หรืออาจจะเอาไปใส่พวกกราฟิก อาจจะเอาไปทำอะไรต่อก็ช่างนะเหมือนเราจะแคปออกมาเป็นภาพนิ่งภาพเดียวนะครับโดยในคลิปนี้นะครับเราจะทำในโปรแกรม Premiere Pro นะครับจะทำไงไปลองดูกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆ ผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตปุ่มกดติดตาม และเทมเพลต lower third โซเชียลมีเดีย ไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมด และทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียด หรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ก็มาที่โปรแกรม Premiere Pro นะครับ มาที่ไทม์ไลน์ของเรา เราอาจจะ สมมุติผมเอาภาพนี้ก็ได้ ถ้าเกิดสมมุติเพื่อนๆอยากจะ แคปภาพนี้เนี่ยออกไปทำเป็นปกคลิปเราก็ได้ คือจริงๆเนี่ยบางคนเนี่ยก็อาจจะทำปกคลิปใน Premiere Pro ก็สามารถทำได้นะ แต่หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะถนัดกับโปรแกรม Photoshop นะ ก็เวลาเราจะทำปกคลิปเนี่ยเราก็จะต้องแคปภาพจากไทม์ไลน์ของเราเนี่ยไปทำเป็นปกคลิปใช่ไหมวิธีการแคปภาพเนี่ยมันไม่ได้ยากอะไรมากมายนะเราดูที่จอ preview ของเราเลยก็ได้ เราอยากได้ frame ไหนนะ เราอยากได้ frame ไหน frame ไหนก็คือเราอยากได้ภาพไหนนั่นแหละ ที่เราจะเอาไปทำต่อ สมมุติ ผมเอาภาพนี้เลยก็ได้frame นี้เลยเนี่ยผมจะเอา frame นี้ให้เพื่อนๆมาดูที่ตรงนี้ครับ มันจะมีเขียนคำว่า export frame นะ ถ้าเกิดใครไม่มีนะ ถ้าเกิดใครไม่มีมาดูตรงนี้นะ ตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้นะ แล้วก็ให้เพื่อนๆทำการหาที่มันเป็นเหมือนเป็นไอคอนกล้องอย่างเงี้ย มันจะอยู่ตรงนี้นี่แหละ อย่างเงี้ย เพื่อนๆก็ลากจับลากลงมาไว้ตรงนี้ได้เลยนะ แค่นี้แล้วกดโอเค ตอนนี้มันก็จะมีคำว่า export frame แล้วนะ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปเลยนะ พอกดมาแล้วเนี่ย ตรงนี้มันก็จะให้เราตั้งชื่อ เพื่อนๆจะตั้งว่า จะตั้งอะไรก็ตั้ง เดี๋ยวผมตั้ง101แล้วกัน แล้วก็มันจะมี format นะ ส่วนใหญ่ปกติเนี่ยผมจะตั้งเป็น PNG นะ คือถ้าเกิดเป็น PNG เนี่ย ถ้าเกิดภาพของเพื่อนๆที่แคปไปเนี่ย มันเป็นภาพแบบไม่มีพื้นหลังเนี่ย มันก็จะทะลุไปด้วย หรือถ้าเกิดเป็นภาพแบบเต็มอย่างเงี้ย มันก็ใช้ PNG ได้ปกตินั่นแหละ ผมก็เลยเลือกไว้ PNG คือมัน safe safe ดีนะ หรือใครจะเลือกเป็น JPEG เป็น GIF เป็น BMP เป็นอะไรก็แล้วแต่นะ หรือจะ Targa เป็น .tif อะไรเงี้ย ได้หมด แต่ผมจะ save safe ไว้ที่ PNG แล้วกันนะ คือมันสามารถ Export frame นี้เนี่ย โดยที่ไม่มีพื้นหลังก็สามารถทำได้นะ ก็คือให้เพื่อนๆเลือกเป็น PNG แล้วกันนะ แล้วก็ path เนี่ยให้เพื่อนๆมาตรง browse ตรงนี้นะ กด browse ไปเลยนะ พอกด browse มาแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆทำการเลือกที่เก็บของเพื่อนๆนะ จะเก็บไว้ไหนก็แล้วแต่ให้เพื่อนๆจำได้แค่นั้นแหละ แล้วก็กด select folder แค่นี้เองนะ แล้วก็ตรงนี้มันจะมีอีก option หนึ่งก็คือ import into project เนี่ย ถ้าเกิดเราติ๊กเนี่ยเวลาเรา export frame นี้เสร็จเนี่ย เรากดโอเคไปเนี่ย ภาพที่เรา export ไปด้วยเนี่ย มันจะเด้งเข้ามาอยู่ในแถบโปรเจกต์ของเราทันทีเลยนะ โดยอัตโนมัติถ้าเกิดเราติ๊กนะ แต่ส่วนใหญ่ผมจะไม่ได้ติ๊กแหละ เพราะว่าผมไม่ได้จะเอาภาพนี้เนี่ยมาทำอะไรในโปรแกรม Premiere Pro นะ ผมก็เอาออกนะ ส่วนใหญ่ผมเอาออกแล้วก็กดโอเค แค่นี้เองนะครับ เพื่อนๆก็ไปดูที่โฟลเดอร์ที่เพื่อนๆเก็บที่เพื่อนๆเลือกไว้เมื่อกี้นี้นั่นเองนะ หรือจะมีอีกวิธีหนึ่งซึ่งมันจะคล้ายๆกันนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีภาพอยู่ตรง ซอสตรงนี้เนี่ยมันจะมีตรงนี้เขียนว่าซอสใช่ไหมถ้าเกิดเพื่อนๆ double click ภาพมาเนี่ย สมมติ double click มาเนี่ยมันก็จะเด้งมาที่หน้าต่างนี้ใช่ไหม ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะ Export จากหน้าต่างนี้ก็สามารถทำได้เพื่อนๆก็ทำการเลื่อนตรงนี้ ทำการเลื่อนเหมือนกันเลื่อนได้เหมือนกันนะตรงนี้ทำการเลื่อนได้เหมือนกันเหมือนที่เราเลื่อนไทม์ไลน์นี่แหละเราก็เลื่อนไปใน frame ที่เราต้องการสมมุติ frame นี้เราต้องการเพื่อนๆก็มากด Export Frame แต่มันจะ Export Frame จากจอฝั่งนี้นะเพื่อนๆลองสังเกตดูว่ามันมีทั้ง2จอนะ Export Frame เพื่อนๆสามารถ Export จอฝั่งนี้ก็ได้แค่นั้นง่ายๆก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆกดไปเนี่ยมันก็คือเหมือนกันนั่นแหละแต่คือสามารถ Export ฝั่งนี้ก็ได้หรือฝั่งนี้ก็ได้นะในที่ไทม์ไลน์ของเราก็ได้หรือจะเป็นจากคลิปตรงนี้ก็ได้นะเราไม่จำเป็นต้องลากมาที่ไทม์ไลน์เสมอก็ได้ให้เพื่อนๆ double click เลยเนี่ยแล้วเราก็เลือกช่วงแค่นั้นแล้วเรากด Export Frame แค่นี้เองนะครับง่ายๆง่ายมากๆก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับเป็นคลิปแบบสั้นๆง่ายๆมาบอกเทคนิคดีๆแล้วกันนะครับก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับใครมีคำถามสงสัยตรงไหนติดขัดอะไรยังไงอยากให้ผมทำคลิปอะไรสอนครับคอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ